สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่คุณเดชก็สิ มาเก็บผักบัวไปไว้จ้ะ ไปตัดล้างดีๆแช่ตู้เย็นไว้กินเนาะจ้ะ เพราะว่าข้อยเป็นคนมักกินผักสด ถ้าผักบัวม่วนมื้อนี้ก็สิกินกับลาบกับหมกหน่อไม้ มันก็สิมีผักกาดหินอยู่ใกล้ๆนะจ้ะ แต่ว่าตู้แช่มันบ่พอก็สิเก็บผักบัวไปไว้ก่อน เพราะว่าใบมันเหลืองแล้ว เดี๋ยวมันสิเป็นแนวใหม่หั้นนะ แต่ว่านี่ผักกาดหินนี่พุ่มนี่ก็ฮวมสิออกดอกแล้วจ้ะ กินบ่ทัน เออ ส่วนผักสลัดในสวนนี่ก็ตัดไปออกหลายแล้วจ้ะ ตัดออกไปหลายแล้วก็เอามาปลูกแซมใหม่ แต่ว่าจักสิงามบ่งาม เพราะว่าช่วงนี้แดดมันร้อน เพราะว่าผักสลัดมันสิมักแบบเย็นแหน่ฝนแหน่ร้อนแหน่จั่งซี้มันจะงามเร็วจ้ะ นี่ล่ะแม่อยู่บ้านว่าอั่น <laughs> ผักบัวคือบ่เก็บไปอันนั้นนั่น ผักบัวคือบ่เก็บอั่นไปคั้นส้มเพิ่นว่า โอ้ แม่มันบ่พอสิได้คั้นส้มดอกเอาเจาะหนึ่ง <laughs> เนาะ เก็บไปล้างดีๆแช่ตู้เย็นไว้กินกับป่นจ้ะ
Mama,
ครับ
was machst du?
แม่เก็บต้นหอมไงลูก ต้นหอมมันจะ
Riechen.
อย่าต้นไหนที่มันกำลังจะตายแล้วแม่ก็เก็บไปไว้กิน หอมไหม หอมไหม
Ja.
ดมดูใหม่สิ มันหอมไหม หอมไหม ต้นหอมมันหอมเหรอมันไหม <laughs>
Alle, alle richtig gut.
อืม เอาไปไหนอีกล่ะ
Hier warte ich.
โอเค
Ich fand ja noch eine.
เออ
Da.
อย่าไปเหยียบมันนะลูกนะ อย่าไปเหยียบมันนะ โอ้ มันหอมขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
Ja, esse ich meistens.
อันนั้นคาลัมบี้ไงลูก อืม
Coole, coole Messer.
Mama,
ครับ
kann ich ein Kalambi bei probieren?
มันยังไม่โตเลยลูกชิมไม่ได้หรอก
Sind die noch geht?
อย่า
Schmecken die noch nicht gut?
ครับ มันยังไม่อะไร
Muss essen die groß sein?
อืม เดี๋ยวให้มันโตก่อนเดี๋ยวก็กินได้
Ich will das essen. Kalambi mag ich ja nicht.
<laughs> เอ อ
Ich mag Kalambi.
Du magst Kalambi. Ja, freue mich. เออ เออ ขาดเลย เก็บได้กองนึง แล้วก็สินั่งตัด ตัดใบตัดหยังมันไปนี่ล่ะ เอาไปไว้กินได้กำใหญ่หนึ่งพุ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขุนเดชก็สิ เอาหัวมันมา เสียบต่อเนาะ แต่ว่าก็เหลือม้วนที่ใบบ่ไหม้ไว้หลายพุ่มเติบอยู่จ้ะ มื้อนี้อากาศพอดีพอดี
Ja, ich glaube nicht.
ผักบัวม้วนนี่มันบ่ค่อยหินขึ้นจมูกหรอกพี่น้อง มันเป็นหัวหวาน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  มีสวนน้อยๆพอได้นั่งค่ำเนาะจ้ะ อะไรลูก
Doch.
อะไร
Doch. Ich bin der Apothek. Hallo Apothek.
<laughs> อี ไปหาหมวกมาให้แม่ใส่ ไปเอาร่มมากางให้แม่หน่อย แดดออกอีกแล้วเนี่ย
Mom, was? Was soll ich holen? Was soll ich holen?
ร่ม ร่ม
Okay.
รู้จักไหมร่มอ่ะ ไปเอามา
Okay. Ich
บอกให้ไปคันโฮมสิได้หยังมาบ่ถ้าเบิ่งเด้อ แต่ว่าก็ว่าเราสิได้คันโฮมมาล่ะ เราฟังรู้เรื่องอยู่แต่ว่าเว้าบ่ได้เพิ่นน่ะ ฝึกอยู่ บางคนก็ว่าคือบ่ฝึกลูกเว้าภาษาไทยแหน่เพิ่นว่า ฝึกพี่น้องมันก็ฝึกเด็กน้อยลางคนมันก็ ถ้าเทิงพ่อเทิงแม่เป็นคนต่างชาตินำกันก็สิไปเร็วนะ แต่ถ้าแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นต่างชาติจั่งซี้ เราฟังเข้าใจ แต่ว่ามันก็สิไปแบบช้าๆนะ แต่ก็ได้อยู่ ข้อยยังอยากให้ลูกข้อยเว้าได้หลายๆภาษา ครับ ร่มทำไมไม่เอาอันใหญ่ๆล่ะลูก อันนั้นมันไม่ใช่ร่ม
Ja, ich, ich, kann, ich kann das nicht sehen, nur das da.
ไม่ได้ ไปเอาอันนี้ ไปเอาร่มใหญ่ๆที่แม่เอาเสียบไว้นั่นน่ะ น่ะ เห็นไหมพังอีกแล้ว พังหมดทุกอย่าง ไปอันนั้นมันไม่ใช่อันนั้นมันเป็นแค่น็อตล็อกร่มเฉยๆร่มอันสีแดงๆที่แม่ไป
Coole Beyblade. Ja, war cool. Cool. Hm. Jetzt ist das runter. Ich, ich habe das nicht sehen, Lum.
ลมแม่เริ่มร้อนแล้วเนี่ยมันเริ่มเป็นแดดแล้วเนี่ยแม่จะเอาไปไว้ไหนเนี่ยแม่จะแม่ไปนั่งไหนแม่ย้ายที่นั่งก่อนไปเปลี่ยนหม่องนั่งก่อนพี่น้องหาหม่องได้แล้วจ้ะพุ่มใหม่หลังบ้าน
Wow.
วันนี้ได้อ่ำยานางมาคืออยากกินมกอ้อหน่อไม้เนาะจ้ะมกหมอเขาเจ้าเขาเจ้าว่าละพอดีเลยเนี่ยกินกับมกหน่อไม้บางคนก็สิว่าแม่ขุนเดชก็บ่ออกไปถ่ายข้างนอกบ้านแน่ไปเบิ่งข้างนอกแน่อยู่นี่มันบ่แม่นว่าหอนใดหอนถ่ายเด้อพี่น้องแล้วอีกอย่างตุข่อยก็บ่ได้มีกิจกรรมครอบครัวหยังมากมายนะก็แต่ละเรือนก็สิเป็นเรือนทาวน์เฮาส์หลังไผหลังมันอืมเป็นเรือนทาวน์เฮาส์
Apotheke.
หลังไผหลังมันแล้วก็
Apotheke.
บ่ได้อยู่แบบ
Apotheke.
เกษตรกรนะจ๊ะคนอยู่เยอรมันม่วนเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังก็มีอยู่จ้ะ
Apotheke. Apotheke.
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าสิเฮ็ดอาชีพอื่นเนาะเกษตรกรนี่มีน้อยคันไปถ่ายทางนอกอั่นคันคือจั่งว่ามีเด็กน้อยย่างสวนหรือว่าจั่งซี้นะถ้าพ่อแม่เขาว่าโอเคจั่งซี้เขาก็สิย่างเข้ามาบอกเรานะว่าอย่าให้ลูกฉันติดในกล่องเธอเด้อจั่งซี้นะน่าเบื่อน่ารำคาญตอนลางเทื่อเราบ่ได้ตั้งใจเรายืนซื่อซื่อเขาย่างมาจั่งซี้ล่ะจ้ะมันก็เออตัดปัญหายุ่งยากเพราะว่าคนอยู่ในเยอรมันนี่เขาเจ้าสิมีความเป็นส่วนตัวสูงเขาเจ้าสิบ่ได้ค่อยอิหยังออกสื่อปานใดหั้นนะบ่คือคนบ้านเรานะง่ายง่ายอิหยังก็ได้จั่งซี้นะบ่ได้ซีเรียสปานใดจักแม่นเว้าหยังดอกนี่ก็ได้ฮะพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยภาษาอะไรเนี่ย มื้อเช้าพาเพิ่นไปฉีดยา ไปฉีดวัคซีน
Wassermann! Mach die Mama nass, Wassermann!
ขุน
Hm?
ไปพูดตรงโน้นหน่อยไปแม่พูดแม่พูดเดี๋ยวป้าป้าฟังไม่รู้เรื่องว่าแม่พูดอะไรนะ ไป
Äh, äh.
เออเอออีก
Das das das
มาหอมต้นหอมให้ยายดูสิเนี่ย มาหอมดูสิต้นหอมมันหอมจริงไหม ฮะ การันตีหน่อยว่าต้นหอมแม่พรนี่อร่อยเนี่ย
Wassermann. Wassermann. Wassermann.
วันนี้ก็ซื้อหัว หอมหน่อยมาไว้ปลูกเพิ่มเอาดมซูซิว่ามันหอมจริงไหมมาดมทางนี้
Was ist?
<laughs>
Da.
แบะ ไม่หอมเหรอลูก
That's mine.
มื้อเช้าพาเพิ่นไปฉีดวัคซีนป้องกันอัน บักเห็บจ้ะ บักเห็บ เพราะว่าบักเห็บอยู่นี่มันมีพิษนะ มันมีพิษถ้าผู้ใดแพ้บ่ปากบิดปากเบี้ยวไปเลย คือจั่งหมู่ข่อยพี่ปาที่บางเที่ยอาจจะเห็นแล้วนั่งกินข้าวนำ แล้วเคยถูกบักเห็บกัดนะจ๊ะ แต่เราบ่ฮู้ สองสามมื้อมามันบวม แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าเชื้อมันเข้าไปในกระแสเลือดหน้าแล้วก็เบี้ยวไปข้างนึง รักษาโดนอยู่จ้าซั่วสิคืนมาแต่นี่ก็คืนบ่เบิดอยู่ ยังออกเบี้ยวๆอยู่ <coughs> จังว่าคนอยู่นี่ เขาเจ้าสิไปฉีดวัคซีนป้องกันจ้า ขุนฉีดรอบนี้รอบแรกแล้วก็ อีกสี่เดือนไปฉีดอีกเทื่อนึงแล้วก็อีกหกเดือนไปฉีด
Mashallah.
แสดงหลายท่าน ฉีดรอบแรก มื้อนี้แล้วก็อีกสี่เดือนไปอีกสี่อาทิตย์ไปฉีดอีกรอบนึงแล้วก็อีกหกเดือนไปฉีดอีกรอบนึงแล้วก็สิอยู่ได้ห้าปีจ้ะ วัคซีนป้องกันเห็บป่าบักเห็บป่า บักเห็บอยู่นี่มันสิเป็นโตแดงๆจ้ามันบ่ได้แบบเป็นโตดำๆใหญ่ๆคือบัก เห็บงัวบ้านเฮานั่นนะ โตแดงๆเลี้ยวก็บ่ค่อยเห็นเด้พี่น้องถ้าบ่สังเกต ข้อยก็ถืกถืกเคยถูกกัดหลายเทื่อแล้วแต่ว่าอาจสิบ่แพ้นะ ก็เลยบ่เป็นหยัง เงียบเนาะจ้ะ เงียบ
Mach die Mama nass, Mama.
Wassermarsch, komm, Wassermarsch, Pang, Wassermarsch, Wassermarsch.
โอ้ย คุณพูดภาษาอะไรนี่แม่ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
Ja, cool.
เดี๋ยวแม่คุณเดชสิให้เบิ่งหลังบ้านจ้ะ
Hm.
เงียบๆเนาะจ้ะบ่ค่อยมี คนอยู่เฮือนไผเฮือนมัน
Das ist falsch.
ผักก็เริ่มเบาบางแล้วจ้ะ เบาบางแล้ว อะไร
Ich will da draufsetzen.
อืมอืม
Ich will keins jetzt. Was machst du?
แม่ปอกต้นหอมนะเห็นไหมเนี่ย
Die schmeckt. Bäh. Das schmeckt. Bäh.
หลังบ้านเขาเจ้า เงียบเงียบ คนอยู่นี่บ่ค่อยเสียงดัง บ่กินเหล้าเมายาแล้วโวยวายคือบ้านเฮานะ ฝรั่งอยู่นี่ เอาไปเลยนะ แม่ขุนเดชกล้าการันตีคนฝรั่งเยอรมันเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย เอา เขาเจ้ากินเบียร์เขาเจ้าสิกินแต่พอ พอม่วนน่ะนะ กินแล้วสิบ่ได้มาค้อนฟาดฟันไล่กันคือทางบ้านเฮากินแล้วเสียสติ กินเหล้ากินเบียร์ กินพอม่วน กินพอสังสรรค์แล้วก็เฮือนไผเฮือนมัน บางคนเขาเจ้าก็กินเบียร์แทนน้ำอยู่แล้วจ้ะ มื้อหนึ่งห้าหกขวด เพราะว่าเหล้ากับเบียร์มันก็บ่ได้แพงต่างกัน เอ้ย เบียร์ เบียร์กับน้ำก็ราคาก็บ่ได้ต่างกันจ้ะ <laughs> เว้าจั่งซี้ซะ Jonas คุณ คุณ อย่าไปไกลนะลูก กลับมา วิ่งทำไม
Ich will. Mama, ich will ein alter Frosch da ist.
หืม จะตบปากเลย
Nein.
เพิ่นบอกว่ากบเฒ่านั่งอยู่หั่นนะ ซี้ใส่แม่กบเฒ่านั่งอยู่หั่น
Wassermann!
Alter Frosch
Komm!
ปากดีขนาด
Wassermann! Komm! Aber was? Wassermann! Wassermann!
โยนี่เดี๋ยวมันไปโดนรถเขานะลูก พอแล้วมา กลับเข้าบ้าน ปิดประตูไว้เลยไม่ต้องออกไปเนี่ยไปเล่นทำโพลีนนั่นไป
Ich will, ich will, ich will Autobahn, ich will Auto, Autobahn, mein, mein Haus kaputt machen.
โว
Die,
นายนาย
die Bäume bitte.
นายเดี๋ยวมันไปโดนรถเขาลูก
Ich will die Bäume
นายมัน ไม่ใช่บ้านเรามันทำอย่างนั้นไม่ได้
kaputt machen. Ist so?
เดี๋ยวตำรวจมาจับนะ ปิดประตูบ้านเลย ปิดเลย
Da, ich hab, ich hab mal liebe Leute sehen. Aber ich hab groß geworden. Ich kann besten Leute tun, ne? Auch wie du. Wie du, du.
ได้กะละมังนึงนี่แหละจ้ะ แล้วก็ล้าง ล้างอันใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ยามอยากก็ออกมากินผักก็สิกรอบกินแซ่บพี่น้องแล้วก็อยู่ได้โดนนำเนาะจ้ะเพราะว่าลางคนได้ผักมานี่บ่ก็เอาใส่ถุงมัดใส่ตู้เย็นเลยเนาะบ่ได้ล้างต้องล้างก่อนจ้ะล้างพรมน้ำดีๆแล้วก็ให้พอมันมังๆเนี่ยเราก็เอาใส่ตู้เย็นแค่จั่งซี้ว่าจ้ะเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นได้เลยกินได้โดนของมักข่อยผักบัวหน่อยแนวนะกินกับป่นกับแจ่วเอาขอบคุณหลายๆที่เบิ่งแม่ขุนเดชเด้อจ้าเด้อเบิ่งน้องขุนเดชนำมาพอได้เว้าได้คุยกันพอหายคิดถึงจ้า